ในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีงานอีเวนต์ดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับงาน THAIFEX – HoReC Asia สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Impact Exhibition Center อาคาร เก้าถึงสิบสอง โดยได้รับเกียรติจากนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อบุกตลาดส่งออกสินค้ากลุ่มอุตสาหกรรม HoReCa ผลักดันศักยภาพให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางภาคธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และการจัดเลี้ยงระดับเอเชีย รวมทั้งสร้างอาชีพและช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ต่อยอดจากความสำเร็จงาน THAIFEX Anuga Asia โดยเน้นด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมและระบบบริหารจัดการที่จำเป็นกับธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารและการจัดเลี้ยง ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ หอการค้าไทย และโคโลนเมสเซ่เยอรมนี โดยมีผู้เข้าร่วมแสดงสินค้าทั้งไทยและต่างชาติรวมกว่า สามร้อย บริษัทจาก ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกครับ
ผมคิดว่าการจัดงานวันนี้อย่างที่ตะกี้เรียนไปแล้วนะครับว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกนะครับที่เป็นความร่วมมือของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะครับสมาคมหอการค้าไทยนะครับแล้วก็ โคโลเมเซ่นะครับก็เป็นความริเริ่มของทั้งสามหน่วยงานที่ดูแล้วเนี่ยธุรกิจ HoReCa เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นตัวกระตุ้นสำคัญเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยครบวงจรได้มากขึ้นเพราะว่ามีทั้งโรงแรมมีทั้งรีสอร์ทมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีทั้งการจัดเลี้ยงเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมมาเที่ยวโดยส่วนบุคคลคณะบุคคลทั้งหมดเนี่ยธุรกิจตัวนี้มันครบวงจรที่จะทำได้อยู่แล้วผมคิดว่าเรายอมรับกันอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ทำเงินให้กับประเทศนะครับเพราะนั้นการเสริมตรงนี้ให้เป็นประสิทธิภาพมากขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นก็เป็นการส่งเสริมในตัวธุรกิจของคนไทยเราที่ดำเนินการอยู่และของคนต่างประเทศที่มาลงทุนให้สามารถเป็นแหล่งในการที่จะดึงคนเข้ามาอยู่ในประเทศได้นะครับเพราะนั้นจุดนี้ก็คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากต้องต้องขอขอบคุณทั้งสามหน่วยงานนะครับและขอชมเชยด้วยว่าสามารถที่คิดอะไรใหม่ๆในการที่จะดึง การเปิดการจัดงานครั้งนี้ท่านเห็นท่านก็จะทราบว่ามัน มันน่าสนใจและน่าน่าทึ่งจริงๆเพราะก็สามารถดึงคนได้จากยี่สิบสามประเทศนะครับแล้วก็หน่วยหน่วยงานที่มาร่วมลงทุนก็มาจากทั่วโลกนะครับทุกๆประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นใบเบิกทางนะครับเป็นประตูบานแรกที่จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวของเราครบวงจรแล้วก็มีความสนับสนุนมีความต้องการของคนได้มากขึ้น
งานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นทุกๆงานทุกๆกิจกรรมบอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวทุกงานมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดิมแบบนี้ทางช่องแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ